มีใครเป็นแบบนี้ไหมคะกำลังมองหาเส้นทางสู่ความร่ำรวยกำลังคิดจะเลียนแบบคนที่เขาทำมาหากินและร่ำรวยขึ้น พี่กำลังบอกว่าพี่ไม่ได้มองคนที่รวยมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ คือมีฐานทางด้านการเงินอยู่แล้ว แล้ววันนี้รวยยิ่งขึ้น แต่กำลังบอกว่าถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดาธรรมดา เป็นคนที่ร่ำรวยขึ้น เป็นคนที่มีฐานะทางสังคม ฐานะทางด้านการเงินดีขึ้น 5 สิ่งที่คุณต้องรู้ว่าคนรวยเขาทำอะไรกันบ้าง หรือเขามีวิธีคิดแบบไหน เพราะคนจะเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดาเป็นคนที่ร่ำรวยได้เนี่ยสำคัญที่วิธีคิดค่ะ และ 5 วิธีคิดนี้ที่คนรวยเขาใช้กัน ข้อแรกนะคะ มองเวลาเป็นทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นเวลา 24 ชั่วโมงที่ทุกคนมีเท่ากันค่ะ หลายคนอาจจะใช้แค่ 8 ชั่วโมงเพื่อทำงานประจำ อีก 16 ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยเป็นเวลาของการพักผ่อน เป็นเวลาของการชิลๆ เป็นเวลาของการดูหนังฟังเพลง เป็นเวลาของการใช้เวลากับครอบครัว เพราะเราคิดว่ามันจำเป็นที่สุดแล้ว แต่ถามว่าคนรวยเขามีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ถ้าลองดูประวัติคนรวยทั้งหลายค่ะ หรือคนที่เดินถูเส้นทางของคำว่าความร่ำรวย เขาใช้เวลาคุ้มค่ามากๆค่ะ หลายคนใช้เวลา 8 ชั่วโมงสำหรับการทำงานประจำ หลายคนใช้เวลาอีก 8 ชั่วโมงค่ะสำหรับการเรียนรู้สำหรับการลองผิดลองถูกสำหรับการเปิดโอกาสให้ตัวเองเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมีเท่ากัน คนรวยกับคนจนหรือคนทั่วๆไปค่ะ ใช้แตกต่างกันค่ะ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ เช่นการลงทุนกับตัวเองเรื่องสุขภาพ หลายคนทำงานประจำเลิกงานแล้วคุณก็ไม่ทำอะไรต่อแล้ว เพราะเหนื่อยเพลีย แต่หลายคนค่ะ ที่เขาทำงานประจำเสร็จแล้ว เลิกงานเนี่ยเขาต้องมีวินัยกับตัวเอง ใช้เวลา 1 ชั่วโมงสำหรับการสร้างสุขภาพ ไปฟิตเนส ไปวิ่งออกกำลังกาย นั่นคือสิ่งที่เขาใช้ต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยนะคะ ที่คนรวยต่างจากคนทั่วๆไป เขามีเวลาเป็นทรัพย์สิน เขามองเวลาที่เขามีเป็นทรัพย์สินอันมีค่าทั้งหมดเลยค่ะ เขาจะไม่เสียเวลากับเรื่องอะไรที่ไม่ใช่เป้าหมายของเขา หรือไม่ตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตจริงๆค่ะ ข้อที่2นะคะ หลายครั้งที่เราได้รับโอกาส แต่เราไม่เห็นโอกาสนั้น หรือเรามองทุกอย่างเป็นปัญหาไปหมด เราได้รับโอกาสแต่เราบอกว่าเรายังไม่พร้อม เราได้รับโอกาสแต่เราบอกว่าเราไม่มีเงิน เราได้รับโอกาส แต่พอเราเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆ เรามองเป็นปัญหา แต่คนรวยค่ะ เขามองทุกปัญหาเป็นโอกาสหมดเลย หรือเขามองเห็นโอกาสในทุกๆปัญหานั่นเองค่ะ คนรวยเริ่มต้นสิ่งไหนก็แล้วแต่ ถ้าเขามองว่ามันมีความเป็นไปได้ ต่อให้เขาเจอปัญหาและอุปสรรคมากขนาดไหน เขาก็ถือว่ามันเป็นโอกาสที่เขาได้เรียนรู้ เขาได้พัฒนาตนเองค่ะ ถ้าเราดูเส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จในช่วงโควิด ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา หลายคนเริ่มต้นเส้นทางจากหลังชนฝาแล้วค่ะ ไปต่อไม่ได้ โดนออกจากงาน ไม่มีเงิน มีภาระหนี้สิน และเขาเริ่มต้นที่จะทำสิ่งใหม่ เขาล้มลุกคลุกคลานในช่วงแรก เขาผ่านปัญหาและอุปสรรคมากมายค่ะ แต่วันนี้ 4 ปีผ่านมาเนี่ย เขามาเล่าเรื่องราวของความสำเร็จของเขา แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่คิดแบบนั้น ทำไมเราไม่ทำแบบนั้น ทำไมเราไม่ทำแบบเขา ทำไมเราไม่อดทนเหมือนเขา เห็นไหมคะ เส้นทางของความสำเร็จเวลามันเป็นเรื่องเล่า มันดูเหมือนสะดวกสบายและง่าย แต่จริงๆแล้วเขาเหล่านั้นผ่านทุกปัญหามาก่อน จนถึงวันนี้และประสบความสำเร็จค่ะ คนรวยเห็นโอกาสในทุกปัญหา และทุกๆปัญหา เขาก็มองว่ามันเป็นโอกาสในการได้เรียนรู้ ได้พัฒนาตนเอง ได้เพิ่มทักษะค่ะ แล้วข้อที่3นะคะ สร้างความพร้อมให้กับตัวเองตลอดเวลา ความพร้อมในเรื่องไหนบ้าง หลายครั้งที่โอกาสมาแล้วเราไม่พร้อม มีใครคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่าโอกาสมักจะมาในเวลาที่เราไม่พร้อมเสมอ เพราะฉะนั้นคนรวยเขาพร้อมเสมอสำหรับรับโอกาสนั้น เขาไม่มองว่ายังไม่เก่ง เขาเลยไม่กล้ารับโอกาส เขาไม่มองว่าวันนี้เขาไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีนั่น ยังไม่มีความพร้อมใดๆเลย ยังไม่กล้าตัดสินใจ แต่เขาพร้อมรับโอกาสค่ะ โอกาสที่มาถึงเนี่ย สมมุติว่าวันนี้คุณไม่ได้เตรียมตัวสำหรับรับโอกาสเลย คุณแค่ทำงานประจำไปเฉยๆ แล้วถึงวันหนึ่งค่ะ ถึงทางตัน งานที่คุณทำปิดตัวลง บริษัทที่คุณทำปิดตัวลง หรือคุณมีปัญหาสะดุดทำงานต่อไม่ได้ แต่คุณไม่เคยเตรียมความพร้อมด้านไหนมาก่อนเลย คุณอาจจะยากในการที่จะไปต่อค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณทำงานประจำอยู่ด้วย คุณมีงานที่หนึ่ง แต่คุณศึกษาเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ตัวเองในการอ่านหนังสือ ในการฟังพอดแคสต์ ในการมองหาลู่ทางใหม่ๆ ตลอดเวลา คุณแค่เตรียมความพร้อม อาจจะยังไม่ถึงทางตันค่ะ แต่คุณมีทางออก คุณมีทางเลือกก่อน แต่ถ้าวันนี้คุณไม่เตรียมความพร้อม เพราะคุณยึดติดว่าคุณมีงานประจำทำอยู่แล้ว คุณมีงานที่หนึ่งอยู่แล้ว คุณมีธุรกิจที่หนึ่งอยู่แล้ว คุณก็แค่ทำธุรกิจที่หนึ่ง คุณก็แค่ทำงานที่หนึ่งให้พอ วันหนึ่งถ้าคุณถึงทางตัน คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าคุณเลือกที่จะดูแลตัวเองและเตรียมความพร้อม ทั้งด้านการเรียนรู้ ทั้งโอกาสใหม่ๆเสมอ แม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ตัดสินใจทำควบคู่ แต่คุณจะมีทางออกเสมอค่ะ นั่นคือแนวคิดของคนรวยนะคะ ข้อที่4ค่ะ คนรวยรู้จักการบริหารจัดการเรื่องการเงินค่ะ ไม่มีใครเลยนะคะที่ร่ำรวยโดยที่ไม่จัดการเรื่องการเงิน คนธรรมดาทั่วไปที่วันหนึ่งเนี่ยเขาต้องการเป็นคนร่ำรวย เขาก็ต้องเริ่มต้นในการที่จะบริหารจัดการเรื่องการเงินค่ะ คุณอาจจะใช้รูปแบบไหนในการจัดการเรื่องการเงินก็แล้วแต่ แต่หนึ่งในนั้นค่ะ วิธีคิดของคนรวยคือต้องรู้จักเรื่องการออม เพื่อไว้สำหรับการลงทุนค่ะ คนรวยจะมีสัดส่วนหนึ่งของเงินเสมอ ที่เป็นการออมเพื่อเก็บไว้เพื่อการลงทุน หลายคนบอกว่าฉันออมแบบ 50 30 20 หรือคุณอาจจะออมแบบซิกจา แบบ 6 กระปุก หรือแบบไหนก็แล้วแต่ค่ะ แต่หนึ่งในการออมนั้นของคนรวย คือออมไว้เพื่อการลงทุนค่ะ ลองคิดดูง่ายๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณได้มา 10,000 แต่คุณไม่ออมเลย มันจะเอาออม 5% ออม 10% ออม 20% ก็แล้วแต่ คุณก็จะใช้จนหมดค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีการบริหารจัดการเรื่องการเงินที่ดี นอกจากใช้ 10,000 ที่คุณได้รับมาหมดแล้วเนี่ย คุณอาจจะเป็นหนี้ก็ได้ คุณอาจจะใช้บัตรเครดิตเพลินไปก็ได้ คุณอาจจะมีสินเชื่อต่างๆ ผสมผสานเข้ามาอีกก็ได้ แต่คุณเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการการเงินค่ะ การบริหารจัดการการเงินไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีเงินมากก่อน ถึงจะออมหรือถึงจะบริหารจัดการการเงินนะคะ เพราะว่ามันแค่ 1% 2% 5% หรือแม้แต่ว่า 20 บาท 30 บาทค่ะ แต่ถ้าคุณสามารถสร้างนิสัยการออมได้ และเงินออมส่วนนั้น คุณเก็บไว้สำหรับการลงทุน พี่ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ วันนี้คุณทำงานประจำ และคุณมีเป้าหมายว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง เพื่อจะเป็นธุรกิจอิสระอีกธุรกิจหนึ่งของคุณ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่เริ่มออม วันนั้นที่คุณจะทำร้านกาแฟอีก 5 ปีข้างหน้า คุณต้องหาเงินกู้ คุณต้องหาแหล่งเงินมาเป็นทุนในการทำใช่ไหมคะ แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นออมค่ะ ต่อให้คุณออมเดือนละแค่ 500 บาท สมมุติว่าคุณได้ครบ 5,000 บาท คุณอาจจะไปเรียนคอร์สชงกาแฟไว้ก่อน ถ้าคุณออม 1,000 บาท คุณได้ 50,000 บาท คุณอาจจะไปเรียนคอร์ส คุณอาจจะซื้ออุปกรณ์ไว้รองรับก่อน หรือแม้แต่ว่าคุณออมไว้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนชวนลงทุน คุณก็มีเงินออมสำหรับการลงทุนทันทีค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีการบริหารจัดการการเงิน ต่อให้ธุรกิจที่คุณคิดว่าน่าทำที่สุดมาถึงคุณแล้ว เพื่อนชวนคุณลงทุนด้วย ลงหุ้นในเงินไม่มาก แต่คุณไม่มีเงินเก็บ คุณไม่มีเงินออม คุณก็พลาดโอกาสอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คนรวยทั้งหลายเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการการเงิน ซึ่งเป็นเรื่องที่เก่งมากๆค่ะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าไม่มีคนรวยคนไหนตัวเล็ก สำคัญที่สุดเลยค่ะคำว่าตัวเล็กไม่ได้หมายถึงว่าขนาดรูปร่างนะคะ แต่คำว่าตัวเล็กหมายถึงคนรวยทั้งหลายล้วนมีพลังบวก มี energy ค่ะ เขาเนี่ยจะเป็นคนที่เสียงดังฟังชัด พูดชัดเจน มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มองโลกในแง่ดี มีพลังงานบวก หรือมีพลังบวก มี energy ตลอดเวลา เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เขาพร้อมที่จะ เรียนรู้ เขาพร้อมที่จะเจอปัญหาและอุปสรรค เขาพร้อมที่จะต่อสู้ตลอดเวลา พลังบวกทำให้คุณทำอะไรก็สำเร็จ energy ที่แบบเต็มเหลือล้นตลอดเวลา คุณประสานงานกับใคร คุณก็มีพลังบวก คุณก็มี energy คุณเจอลูกน้อง ถ้าคุณมี energy ลูกน้องก็มี energy คุณเจอผู้เพื่อนร่วมงาน ถ้าคุณมีพลังที่ดี คุณมีพลังงานบวก คุณมี energy ที่ดี การประสานงาน การติดต่อร่วมงาน ก็จะรู้สึกมีพลังที่จะทำให้ไปต่อเป็นบวกได้ง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยนะคะ ไม่มีคนรวยคนไหนตัวเล็ก คุณลองฟังผู้ประสบความสำเร็จทั้งหลายนะคะ แม้ว่าเขาจะมีจากฐานที่เขาไม่ได้มีการศึกษาสูง เขาไม่ได้เรียนสูงๆ เขาไม่ได้เป็นคนรวยมาก่อน แต่วันที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะพูดชัดเจนค่ะ แววตาเขาจะมุ่งมั่น เขาพร้อมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เขามีพลังบวก เขามี energy ตลอดเวลาค่ะ และนี่คือ 5 สิ่งที่ควรทำ ถ้าอยากผันตัวเองจากคนธรรมดาธรรมดา เป็นคนที่ร่ำรวยค่ะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ นับหนึ่งที่วันนี้นะคะ อยู่กับปัจจุบันเปลี่ยนแปลงตัวเองวันนี้ พร้อมที่จะมีเรื่องราวดีๆ ผ่านเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนและการแชร์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ